Hey, are you coming?
Yeah, just gotta find something to wear. All right, perfect.
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่และสุดล้ำสมกับการประกาศเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีเสมือนจริงของเฟซบุ๊ก
Imagine
อิงค์
you put on your glasses or headset and you're
ที่รีแบรนด์เปลี่ยนชื่อ บริษัทใหม่เป็น Meta
instantly in your home space.
มุ่งพัฒนาโลกอินเทอร์เน็ต
It has parts of your physical home recreated virtually.
ให้รู้สึกสมจริง น่าตื่นเต้น
It has
และมี มิติมากขึ้นในทุกวงการค่ะ
things that are only possible virtually. We've put together something that I think is really gonna give you a feeling for what this future could be like. We believe the metaverse will be the successor to the mobile internet. We'll be able to feel present, like we're right there with people, no matter how far apart we actually are. We'll be able to express ourselves in new, joyful, completely immersive ways. And that's going to unlock a lot of amazing new experiences.
สำหรับเทคโนโลยีที่น่าจับตามองพร้อมกับการรีแบรนด์ในครั้งนี้ก็คือเทคโนโลยีเสมือนจริง Metaverse ที่ซุ่มพัฒนามาสักระยะหนึ่ง มีห้อง แลบอลังการและการลงทุนมหาศาล
Soon, we're going to be introducing a social version of Home,
นะคะ ถึงกับขึ้น ประกาศรับ
where you can invite your friends to join you as avatars.
พนักงานใหม่ในยุโรปมากกว่าหนึ่งหมื่นอัตราใน
That we are seeing take off
เดือนนี้
is fitness. And speaking of that, I think it's time for my workout.
ถ้าใช้ศัพท์ที่เข้าใจง่ายค่ะ โลกเสมือนจริงที่ว่าก็คือโลกทิพย์
A lot of you are already using Quest to stay fit.
ที่จะทำให้ เรา วาร์ปไปเจอกันที่ไหนก็ได้ในโลกเสมือนจริง
It lets you work out, boxing lessons, to sword fighting, to even dancing.
อย่างดิฉันนะคะมีร่างอวตารวาร์ปไปในโลกเสมือนจริง ไปประเทศอะไรก็ได้ หรือถ้าในวงการธุรกิจสามารถไปที่ร้านค้า ไปลองชุดเสมือนจริงได้ หรือถ้าอยากติดต่อกับคุณณัฐฐาที่อยู่อีกที่หนึ่ง ก็จะมีร่างอวตารเป็นสามมิติแบบนี้ หรือเป็นตัวการ์ตูนก็มาเจอกันได้ค่ะ
For some three on three.
คนในโลกเสมือนจริงจะมีปฏิสัมพันธ์
Maybe play pickup with people on the other side of the world.
กันหลายมิติ มากขึ้น คนที่อยู่อีกมุมหนึ่งของโลกก็สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้ อย่างการเล่นกีฬาในโลกเสมือนจริง หรือหากมีคอนเสิร์ต เพื่อนสามารถชวนเราเข้าไปดูคอนเสิร์ตแบบเสมือนจริงได้ นอกจากนี้นะคะ ทาง Metaverse ยังสามารถใช้ในวงการทางการศึกษา อย่างการเรียนรู้ที่จะให้เห็นมิติ หรือว่าสัมผัสกับบรรยากาศนั้นๆ
Saturn.
ให้เห็นและก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ รวมถึงใช้ในวงการแพทย์โดยเฉพาะ
Did you know the rings are made up of billions of icy particles?
ระบบ Telemedicine
Really?
Look at this.
Imagine if you could be at the office without the commute. You would still have that sense of presence, shared physical space.
หรือวงการการทำงานและธุรกิจนะคะ คนที่อยู่บ้านสามารถร่วมประชุมกับเพื่อนร่วมงานในโลกเสมือนจริง
Good. Let's get together real quick for a debrief.
มีฟังก์ชันที่เห็นรายละเอียดสินค้า ซึ่งเน้นเทคโนโลยีเสมือนจริง ไม่ว่าจะเป็น Augmented Reality และ Virtual Reality ที่เน้น Metaverse มาก่อนทุก แพลตฟอร์มค่ะ
I'm free now. Let's jump in. Hi.
Hey.
So what do we think?
To reflect who we are
การรีแบรนด์ใน ครั้งนี้นะคะ
and what we hope to build,
จะทำให้เฟซบุ๊ก เองนั้นเปลี่ยนชื่อเป็น Meta เป็นบริษัท
I am proud to announce that starting today,
แม่ของทาง เฟซบุ๊ก
our company is now
ไอ จี WhatsApp Messenger มีธุรกิจ Virtual Reality Augmented Reality และโลกเสมือนจริง
Our mission remains the same. For when you want your perfect workspace to
ที่เรียกได้ว่า
do some focused work or just cross a few things off worlds,
เทคโนโลยีใน การสื่อสาร จะมีมิติมากกว่าการเจอกันเฉพาะหน้าจอ เท่านั้นค่ะ
even against an A I.
มณีนาฏอ่อนพันนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน